ครับสวัสดีครับผมนะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเข้าผังงานนะครับนะของบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะครับนะก่อนอื่นอันดับแรกนะครับนะเราเข้าไปที่ Google Chrome ครับผมนี่แอปนี้ครับนะ เราจิ้มเข้าไปเลยครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับเราก็พิมพ์ที่ค้นหาครับ บ้าน new.net ครับผมนะขึ้นมาแล้วครับบ้าน new.net ครับเนี่ยบ้าน new.net อันบนสุดเลยครับอันแรก คลิกเข้าไป มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับหลังจากนั้นครับผมอันด้านบน รหัสสมาชิกไปเลยนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างของตรงนี้แล้วกัน ของสมาชิกท่านหนึ่ง นะครับรหัสผ่านนะฮะส่วนรหัสผ่านนี้ก็จะเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ4ตัวท้าย เสร็จจากหลังจากนั้นครับเข้าสู่ระบบได้เลย นะครับ ระบบจะถามว่าคุณจะบันทึกนะฮะรหัสผ่านไหมนะครับให้เรากดบันทึกลงไปเลยนะให้เรากดบันทึกลงไปเลยนะครับ นะเพื่อที่เครื่องเวลาเราเข้ารอบหน้าเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องกรอกแล้วนะครับให้เรากดบันทึกเลย นะครับ นะเสร็จแล้วนะครับนะหลังจากที่เรากดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเจอผังเราแบบนี้นะครับสังเกตด้านบนนะครับผมมุมด้านบน3จุดครับมุมด้านขวาให้เรากดมุม3จุดนี้เลยครับ แล้ว เราจะเห็นคำว่านี่เพิ่มลงหน้าจอหลักนะครับให้เรากดเพิ่มได้เลยครับผม นะให้เรากดเพิ่มเข้าไปเลย นะหลังจากที่เรากดเพิ่มแล้วนะครับ เราก็จะนะ มาดูที่หน้าจอเรานะครับมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ นี่ มันจะมีแอปตรงนี้ขึ้นมานะครับบ้าน new.net เนี่ย นะครับ มันตัวนี้มีตัวนี้ขึ้นมาหรือเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อบ้าน new.net ตรงนี้ได้ตอนที่เราบันทึกนะครับ ส่วนเวลาเราจะเข้ารอบหน้าปุ๊บเราสามารถจิ้มผ่านตรงนี้เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เราจิ้มตรงนี้ไปปุ๊บรหัสมันจะขึ้นมานะครับให้เราเห็นเองนะครับนี่คือวิธีการเข้าผังนะธุรกิจบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะลองทำกันดูนะครับ